ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ อยู่ว่างๆนะครับไม่ได้ ไม่ได้ออกไปตกปลาครับ ก็มานั่งผูกเบ็ดนะฮะ จะสุก ผูกเบ็ดแบบสองขอนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการทำนี่นะฮะนี่สายที่ใช้ทำสายหน้านะฮะผูกเบ็ดจะทำสองขอนะฮะมี line stopper แล้วก็นี่ตัวเบ็ดนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันครับว่าอ่าสองขอของเราอ่ะคือ สองของเรามันไอ้นี่นะฮะ ทำเพื่อให้มันแยกตัว แต่ละขอให้มันอยู่ก็แบบว่าลดการอาการพันของมันนะฮะเวลาเราตกตกเนี่ยสายมันจะเข้าไปพันกัน เราทำแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูลักษณะมันแล้วกันนะฮะว่า เสร็จแล้วว่าเป็นลักษณะแบบไหน เพื่อลดอาการพันของมันก็ช่วยได้ ระดับหนึ่งนะครับ ในตามท้องตลาดเขาก็มีขายนะครับ ที่ว่าเอามาทำอ่ะ ก็เป็นลูกหมุนแบบลูกหมุนสองทางอะไรเงี้ยคราวนี้ว่า คือเราไม่เราไม่มีลูกหมุนสองทางอะไรอย่างเงี้ยที่มาผูกทำสองขอลูกหมุนสามทางนะ เราไม่ต้องไปซื้อมาเรามี line stopper อยู่มีนี่ฮะใช้เท่าที่ใช้นะสายเอ็น line stopper ตัวเบ็ด นะเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูแล้วออกเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะว่า เราจะได้อ่า เวลาไปตกปลาสองขอเบ็ดจะได้มันไม่ค่อยพันกันนะฮะ รถรถก็ช่วยไปได้เยอะนะฮะ แล้วก็เราไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นี่เลยฮะไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม แต่ถ้าใครจะเอาความสะดวกก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผม คือขี้เกียจซื้อนะครับ และอย่างมันเป็นลูกหมุนสามทางมาเนี่ยเราตกชิงหลิวใช่ไหมฮะ น้ำหนักมันก็จะมาเพิ่มกับไอทีตรงเนี้ย ก็เหมือนลักษณะลักษณะเดียวกับลูกหมุนแกนยาวก็มันก็ถ่วงไปในระดับหนึ่ง แต่อันเนี้ยถ้าถ้าเรามาเป็นโอ้โหลูกหมุนสามทางด้วย ผูกอะไรนู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้อะไรนะ น้ำหนัก ทุ่นรับน้ำหนักเยอะนะฮะ แต่เนี้ยเราเราประหยัดด้วยอะไรด้วย แต่เราเราต้องมีเวลานะ คือก่อนจะไปเนี่ยเราก็มานั่งผูกของเราเตรียมไว้ อันนี้เดี๋ยวผมผูกให้ดูก่อน นะฮะเป็นตัวอย่างนะฮะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่ ที่จะไปตกสองคงสองขอนะครับฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับเป็นใส่ใส่ชิ่งใส่ด้านนี่ว่าผมไว้ตก balance นะครับ balance แตะนะฮะผมจะใส่สายค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะตาม balance แตะใช้สองขอแล้วก็พับเป็นสองถอ แล้วก็อีตัวบนนี้เราก็เดี๋ยวจะทำเป็นห่วงไว้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ ผมจะใส่ line stopper ให้ดูก่อนนะครับ นะใส่ line stopper ไปสองเม็ดนะครับสำหรับ ชุดตรงนี้ฮะเดี๋ยวดูครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะฮะ อ่านี่ผูกตัวเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตัวเบ็ดสองขอนะฮะนี่นะฮะ อึ๊บสองขอนะครับกล้องจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ นะฮะนี่สองขอนะฮะ แล้วเนี่ยระหว่างนี้นะฮะ ลูกหมุนนะฮะลูกหมุนเนี่ยเราจะให้มันต่างกันเท่าไหร่นะฮะเราก็จับ จับมันทบเข้าไปนะฮะ สังเกตไหมฮะอ่าเนี่ยนะฮะ อ่า นี่นะฮะ line stopper นะมันจะอยู่ระดับอย่างนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวจะลูดลงมานะลูดลงมาห่างๆนิดนึงเพื่อแล้วเราก็มาทางปลายนะฮะ ทางปลายนะครับ นี่นะฮะสมมุตินะเนี่ยเราจะให้มันอยู่ ต่างกันแค่นี้นะฮะ ต่างกันแค่นี้ใช่ไหมฮะ อ่าเอาขึ้นอีกนิดแล้วกันเอาสูงหน่อยแล้วก็เลื่อนลงมานะฮะปึ๊บแล้วก็จับไอ้ข้างบนไว้นะฮะสายที่ทบเนี่ย อันนี้เป็นตัวเบ็ดนะฮะสมมุติเราเอาห่างแค่นี้นะ เห็นนะฮะ แหมมันไม่ค่อยซูมซะด้วยกล้องนะพอเห็นนะพอเห็น อ่ะ เนี่ยห่างอันเนี้ยประมาณ ประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วประมาณสามเซนนะฮะสามเซน แล้วเนี่ยนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะเราก็จับรวบเข้ามานะฮะนี่ตรงนี้ นะจับรวบมาปุ๊บตรงนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะผูกเลยนะฮะ ผูกเหมือนกับไอ้ผูก ผูกไอ้เนี่ยนะฮะผูกไปไหมนะฮะ นี่นะฮะเป็นห่วงแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเราจะผูกตรงนี้นะผูกตรงนี้ ให้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนที่เราไปคล้องปลายไหมเลย นะ เดี๋ยวไอ้ไอ้ line stopper ตัวนี้เกะกะรูดลงไปก่อนมันรูดได้อยู่เพราะมันฟรีครับตอนนี้ line stopper ตัวนี้มันฟรีอยู่นะ นี่นะฮะเราก็จับมารวบรวบมาอย่างเงี้ย ไอ้ข้างล่างนี่เราจับไว้แล้วนะ นี่เรารวบไว้อย่างเงี้ย โอ้ไม่ค่อยเห็นเลย ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นนะไม่เป็นไรฮะพอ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 คร่าวๆนะ เนี่ยจับรวบไว้ นะฮะ เออนี่เดี๋ยวเราจะผูกเป็นเงื่อนเลขแปดเลยฮะตรงนี้ทำเป็นห่วงนะฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมผูกก่อนนะฮะ ครับนี่ก็ได้แล้วนะฮะ เป็นเงื่อนเลขแปดนะฮะ เหมือนอย่างที่ ผูกไปไหมปลายคันชิงหลิวนะฮะ แต่เรามีห่วงอยู่นะฮะ นี่ฮะเป็นห่วง ทำเป็นห่วงไว้นะฮะ ทำเป็นห่วงไว้ นี่นะฮะ เดี๋ยว อันนี้ก็นะฮะ แต่อันนี้ line stopper ยังอยู่ในเส้นนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลูดขึ้นมานะ ลูด เดี๋ยวเราจะเอา line stopper เนี่ยใส่เข้าไปในห่วงเนี่ยสองตัวนะฮะ นะ line stopper ใส่ในห่วงนี้สองตัว สังเกตนะฮะ line stopper ผมจะใช้เป็นตัวนี่ฮะ ตัวยาวๆนะครับ ตัวยาวๆไม่เอาตัวสั้นนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องการให้มันถ่างนะฮะเป็นเหมือนกับลักษณะของตัว Y เพื่อสายมันจะได้ไม่พันกันนะฮะพันกันเหมือนกันแต่ว่าก็น้อยหน่อยแก้ง่ายหน่อยนะฮะเดี๋ยวไอ้ตัวบนตัวบนนี่ ตัวบนนี่คือเดี๋ยวจะเอามาล็อกนะฮะเอาเอามาล็อกกับ อ่าลูกหมุนนะฮะลูกหมุน เดี๋ยวผมจะใส่ใส่ line stopper เข้าไปในห่วงนี้นะสองตัว นี่นะครับใส่ไปแล้วนะครับสองเม็ดนะครับสองเม็ดบนนะฮะนี่ทำใส่ใส่เหนือเหนือปมนะฮะเหนือปมนั่นเนี่ยเหมือนกับไอ้ที่ผูกใบไหมอ่ะอันนี้มันก็เหลือข้างบนนี่ มันก็จะคือ เป็นห่วงนะฮะอันนี้เป็นห่วง เนี่ยเป็นห่วงอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้ก็คือ นี่จะเสร็จแล้วนะฮะ นี่นะข้างล่างนี่ ไอ้ข้างล่างนี่ที่ที่เป็นสายชิ่งนี่นะฮะ เราจะลูดขึ้นมาตรงปมเลยนะ ปื๊ดขึ้นมานี่นะตรงปมนี่เลยติดตรงปมเลยนะ นี่ลูดขึ้นมาเอาอีกอีกอีกสายใส่ชิ่งอีกเส้นหนึ่งนะ ขอที่สองเออ มาชนกับที่ปมเลยนะฮะ ก็จะเป็นแล้วก็ลูดนี่นะฮะในนี้นะไอตัวที่สาย ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราลูดตัวนี้อันนี้ สายจากห่วงนะตัวตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยนะ ตัวล่างนี่เราจะลูดลงมาชนไว้เลยนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้ว นะฮะเดี๋ยวผมจะวางกับพื้นให้ดูนะ จะเป็นลักษณะไหนอ่ะนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่เอาละครับ นี่นะฮะนี่ก็คือเป็นสายชิ่งของเรานะ สังเกตนะฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนกับกากบาทเลยนะฮะที่นิ้วผมเนี่ยนะฮะ เนี่ย คือเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเราเอาเอาอุปกรณ์ที่มีเนี่ยนะฮะเอามาใช้นะฮะ ว่า เราไม่ต้องไปซื้อแต่ว่าขยันทำมันนิดนึงแล้วตรงนี้ห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับห่วงตัวนี้เวลาใส่กับอ่าลูกหมุนนะฮะลูกหมุน ลูกหมุน ส่วนใหญ่ผมจะใช้แกนยาวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลูกหมุนแกนยาวมาใส่ให้ดู อ่านี่นะครับลูกหมุนแกนยาวนะฮะ นะฮะ ท่านนี้อันเนี้ยด้านกลมๆนี่นะฮะ ด้านนี้นะ ด้านนี้นะ ด้านนี้นะฮะ มันไม่มันไม่ไม่ไม่โฟกัสเลย ด้านนี้นะฮะ เนี่ยนะด้านนี้เรา เราจะไปผูกกับสายเมนนะ แต่นี่ด้านที่ตะขอนี่ด้านนี้ครับ มันเป็นตะขอเปิดอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้นี่เลยเนี่ยเอามานี่เลยนะฮะ ปึ๊บนี่เลย เราก็เอาเนี่ยนะไม่เราไม่ต้องใช้โอลิงนะไม่ต้องใช้โอลิงเนี่ย นี่เลยครับคล้องเข้าไปเลยนะสายตรงนี้มันเป็นห่วงอยู่อะคล้องเข้าไปเลยปุ๊บนี่นะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เห็นไหม อยู่ในลักษณะนี้นะ เราก็จะลูดเนี่ย ลาย stopper ตัวนี้ ขึ้นมาเลยฮะ ตึงขึ้นมาชนไว้นี่เลยฮะมันจะติดอยู่อย่างนี้ใช้ตกได้เลยนะ อันนี้ก็ใช้ตกได้เลยเนี่ยอันนี้มันจะหงิกหน่อยเพราะว่ามันลูดไปลูดมาเดี๋ยวตกแบบเดี๋ยวพอเราตกไปสักพักมันก็จะมันก็จะตึงเองนะ นี่นะ นี่ลักษณะนี้เลยฮะ นี่ฮะ นี่ แค่นี้ก็ไม่ไม่หลุดแล้วนะครับเนี่ยตกปลาไม่หลุดแล้วนะนะเนี่ย เนี่ยไม่หลุดแล้วนะ มันไม่ค่อยโฟกัสเลย เออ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  นะฮะเนี่ย นี่นะฮะ โอ้ไม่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 โฟกัสเลย นี่นะฮะ มันมาชนกันเงี้ย ไม่หลุดนะฮะเนี่ยเราไปตกปลาเนี่ยมันจะห้อยอยู่เงี้ย อีตัวเนี้ยมันเป็นตัวกันที่มันลื่นออกมาแต่แต่ถ้ามันลูดออกไปอย่างเงี้ยมันจะออกได้นะแต่ปกติแล้วซึ่งเราวัดไปเนี่ยมันจะไม่ลูดละฮะ นี่เลยฮะมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะ นี่ก็นี่ครับขอหนึ่งกับขอสองนะสั้นขอยาวขอนะฮะ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้แหละฮะลักษณะฮะ สามเหลี่ยมเลยฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเนี่ยเราวัดเบ็ดอะไรปุ๊บเนี่ยมันอาจจะพันเนี่ยแต่เราขี้ง่ายฮะมันมีวงของเราเนี่ยเรานี่แหย่เข้าไปตรงเนี้ยถ้ามันพันปลายอ่ะเรานี่แหย่ไว้ปุ๊บปุ๊บเขย่าเขย่ามันก็หลุดแล้วแต่ถ้าถ้าเราไม่ใส่ นี่นะเป็นรูปตัววายเลยเห็นไหมนี่รูปตัววายปั๊บ เนี่ย สายเนี่ยมันจะกางออกแต่เวลามันมีเหยื่อมันก็จะหุบลงมาหน่อยมันก็จะห้อยลงมานะฮะ ซึ่งไม่มีผลอะไรนะฮะ แต่นี้ว่าเราตัวที่เราทำแบบนี้ก็คือ ป้องกันไม่ให้มัน ไม่ให้มันพันกันนะฮะไม่ให้สายมันพันกันเยอะ เวลาสมมติปลากินดีๆนะฮะดูจากลักษณะเต็มๆเลยนะอ่าแบบนี้เลยดีกว่าเดี๋ยววางกับพื้นด้วย ถือแล้วมันมือมันสั่นนะฮะ วางเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่ดูปึ๊บ อ้าวนี่ครับ นะ นี่เห็นไหมลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนี่คือ ลักษณะของที่มันเป็นอยู่นะฮะ ฮะขอสั้นขอยาวนะฮะ เกี่ยวกับ ไอ้ตรงห่วงตรงเนี้ยเราไม่เราไม่มาคล้องกับไอ้ลูกหมุนแกนยาวก็ได้ใช้ลูกหมุนธรรมดาก็ได้นะครับ แต่เราเอาเอาเนี่ยแหย่เข้าไปเสร็จแต่เราต้อง ต้องดึงไอ้ตัวเบ็ดตัวเนี้ยล็อกเข้าไปผูกแล้วก็ดึงไอ้ไอ้ตัว ไอ้ไอ้ตัว line stop stopper น่ะขึ้นมาดันไว้อีกทีมันก็จะอยู่เหมือนกันนะแต่ลักษณะผมว่าลักษณะนี้มันจะง่ายกว่านะ มันจะง่ายกว่านะฮะเนี่ย ชิ่งสั้นชิ่งยาวเราเลือกเอาตามชอบใจเลยนะครับ คือประโยชน์ของมันก็คือว่า มันช่วยเราไม่หัวร้อนได้นะในขณะที่บางทีเนี่ยเราตกตกเนี่ยโอ้โห ปลากำลังกินเลย เอาวัดขึ้นมาปุ๊บ ติดปลาขึ้นมาสายเบ็ดอีกสายหนึ่งพันเงินเข้ามาแบบโอ้โหปลดปลาเสร็จแล้วต้องมานั่ง ไปนั่งบางทีต้องตัดสายทิ้งเลยบางทีพันกันแก้ไม่ออกรีบๆด้วย หัวร้อนนะฮะ อันนี้ก็แก้แก้ได้ระดับหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันก็ คือถ้าสมมุติว่าสายชิ่งเรา สายชิ่งเราไม่เล็กจนเกินไปนะฮะ มันพันยังไงมันก็แก้ง่ายแต่ถ้าสายเล็กนะฮะ สี่ปอนด์เงี้ยสี่ปอนด์ สี่ปอนด์เงี้ยโอ้โหไม่ไหวครับสี่ปอนด์นี่กลางยังไงก็ไม่ไหวครับถ้ามันพันก็แล้วเวลามันหงิกนะฮะโอ้โหแก้ยากมากแต่ถ้าสัก หกปอนด์แปดปอนด์อะไรขึ้นไปแล้วเนี่ยมันสายมันก็จะเหยียดดีมันจะไม่ค่อยพันซึ่งเราไม่ต้องไปซื้อไอ้ไอ้ลูกหมุนสามทางมานะแต่ซื้อลูกหมุนสามทางมามันก็สะดวกดีครับ นะ สะดวกดีแต่ก็เปลืองตังค์ขึ้นมาอีกหน่อย แต่อันนี้เรามีอยู่แล้วว่าลูกหมุนเนี่ยแต่พยายามลูกหมุนในตัวที่เป็น ที่มันยาวนะฮะเนี่ยลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกหมุน line stopper ที่มันมันมันเป็นเม็ดยาวๆนะเม็ดยาวๆแน่นครับไอเนี่ย line stopper เม็ดยาวๆอย่างนี้มันจะแน่น ไม่ใช่เม็ดกลมนะเม็ดทรงรักบี้มัน ถ้าทรงรักบี้ก็ได้ฮะใส่สักสองสามเม็ด <laughs> ครับผมวันอันนี้ก็คือก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนตกปลานะครับ มี ฮะสิ่งละอันพละน้อยมาบอกบอกกล่าวๆกันนะ ก็ เพื่อความสะดวกในการตกปลาของเราเราตกปลา มันต้องมีความสุขสิฮะไปตกปลาแล้วหัวร้อนมันก็ไม่ดี ครับผม ก็คงแค่นี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตกปลาก็ลองชมกันดูครับผมก็จะใช้วิธีนี้นะอันนี้ อันนี้ไอ้ไอ้อย่างขอเดียวก็คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่ว่าถ้าสองของเนี้ยเราช่วยได้อีอี เราช่วยได้แน่นอนครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ช่วยได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า มันก็ได้ระดับหนึ่ง ครับผม ไปครับ ไปตกปลากันดีกว่าครับผม